อัปเดตล่าสุดแมป Grow a Garden มีอะไรบ้างไปดู เกมจะอัปเดตแล้วเว้ย เกมจะอัปเดตแล้วเว้ย รอโคตรนานเลย อยากอัปเดต อยากเล่นอัปเดตใหม่แล้ว ว้าว ดูกัน ร้านค้าใหม่ ร้านเฟอร์นิเจอร์ ก็จะขายก็แน่นอน ขายพวกเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลาย แล้วก็กล่องสุ่ม แล้วก็ทั้งหมดนี่ใช้เวลา cooldown สิบชั่วโมง หรือว่าจะเติมเอาง่ายๆนะ หรือว่าจะเปิดจากกล่อง
Mysterious crate.
ที่ได้มาจากในช่วง Blood Moon ที่ผ่านมานะ บอกเลยเกลือชิบหาย สิ่งอำนวยความสะดวกชิ้นต่อไปที่บอกเลยโคตรแพง
Harvest tool.
ที่มาพร้อมกับความสามารถที่เรียบง่าย คือการเก็บผลไม้จากต้นทั้งหมดทั้งต้น อะไรอีกแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวก็ให้กูเต้น เดี๋ยวก็ฟ้าผ่า เดี๋ยวก็โอ้โห โอ้ย เยอะไปหมดเลย อัปเดตใหม่ น่าเล่นจังเลย สามารถเพิ่มอาณาเขตได้แล้ว และมันก็จะทำโคตรจะง่าย ก็แค่ใช้เงิน สองร้อยห้าสิบ ล้านในการเพิ่มอาณาเขตที่โคตรจะกว้างขวางมากขึ้น ใช่ กว้างจริงๆนะ ไม่ใช่แค่นี้นะ บอกเลย ไม่ใช่ทางซ้าย ทางขวา ทางหน้า ข้างหลัง ข้างหน้าไม่ได้ แต่ข้างหลังได้แน่นอน บอกเลย บอกเลยสวนเรานี่กว้างขึ้น นิดนึง และ Grow a Garden ก็จะไม่ใช่แค่เกมปลูกผักต่อไป บอกเลยอนาคตมาแน่แน่นอน อ่า ไดโนเสาร์ ทีเร็กซ์ หรือว่าจะเป็นต้นยูคาลิปตัสอุกกาบาตปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อาจจะมีให้เห็นก็ได้ บอกเลยอนาคตไม่แน่ไม่นอนครับ